ครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตดู กับยักษ์บราซิลนะครับ หลังจากไม่ได้อัปเดตไปหลายวัน นะครับไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาคุกคีกับมันมันก็เลยไม่ค่อยเชื่องนะครับ จะจับยากหน่อยไม่ค่อยเชื่องไม่ค่อยคุ้น ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับมันนะครับ ครับตัวเล็กนี่มันอยู่ที่สองเดือนกว่า นะครับ ตัวใหญ่นี่สามเดือนกว่า ไอ้ตัวที่ขาวเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้ทั้งหมด นะครับตัวผู้ทั้งหมด นะครับความคุ้นเคยมันยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นกับมัน นะครับ ตัวใหญ่นี่ ถ้าคร่าวๆนี่สามเดือนครึ่งแล้วนะครับประมาณสามเดือนครึ่ง นะครับแต่ตัวเล็กนี่ น่าจะเป็นตัวเมียทั้งหมด นะครับ โอ้ยนะครับน่าจะเป็นตัวเมียสี่ตัวนะครับ ตัวผู้สี่ตัว แต่ตัวเล็กตัวขาวเนี่ยยังไม่แน่ใจว่า จะเป็นตัวเมียนะแต่น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ น่าจะเป็นตัวเมียเหมือนกันถ้าเป็นตัวเมียก็ ตัวเมียห้าตัวนะครับแต่สี่ตัวนี้ตัวผู้แน่นอนชัดเจนนะครับ ผู้ชัดเจนไซส์ไล่เลี่ยกันนะครับอายุไล่เลี่ยกัน นะครับมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยคุ้น ยังไม่ค่อยคุ้นนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อแม้ตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็สีขาวรุ่นเดียวกันตัวกับสามตัวนี้ แต่มันน่าจะเป็นตัวเมีย ครับจริงๆอยากได้ให้เป็นตัวเมียสักห้าหกตัวนะครับตัวผู้สักสองตัวพอ ยังไม่คุ้นไม่ค่อยได้เล่นมัน ก็เอาไว้ทำพันธุ์นะครับตัวนี้ชุดนี้เอาไว้ทำพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ มันมีมาสิบตัวนะครับมันมันตุยไปสองตัว ตัวเมียด้วยนะครับที่ตุยไปนะครับตุยไปตั้งแต่ตอนอายุเดือนกว่า